เอาโอเคนะครับเอาโอเคครับเด็กๆ ตรงนี้นะครับเรามาสรุปนะครับเรื่องพาราโบลาทั้งหมดนะ ครั้งก่อนเราเรียนกันไปเรื่องพาราโบลาแบบหงายกับแบบคว่ำแต่วันนี้เราจะสอนเพิ่มนะครับแบบตะแคงซ้ายกับตะแคงขวาเพราะว่าโรงเรียนน้องมันออกเกินใช่ไหมแองกัสปื้มมีสอนด้วยใช่ไหมครับ ใช่นะครับเด็กๆเอามาดูตรงนี้ครับพี่สรุปให้เป็นแผนภาพในกันนะครับ ครั้งสุดท้ายละ ตรงนี้ครับเรื่องพาราโบลาชื่อพาราโบลาเนาะเขียนไว้นะครับพาราโบลาครับมันเกิดจากการเอาสมการกำลังสองใช่ไหมมาพอตลงในกราฟ หรือว่าจริงๆจริงๆมันจะเป็นฟังก์ชันนะครับ เราเรียกว่าฟังก์ชันกำลังสองหรือว่า quadratic function ซึ่งหน้าตาของมันนะครับแองกัสปื้มก็จะมีหน้าตาหลักๆ ใช่ไหมก็คือ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือจะเป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c อันนี้ก็คืออะไรครับ x กำลังสองส่วน y กำลังหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบที่สองน้องปื้มเป็นไงครับ คือ y กำลังสองแล้วก็ x กำลังหนึ่งใช่ไหมพี่ขอแบ่งนะครับ แบ่งโซนซ้ายกับโซนโซนขวาแองกัสได้เรียนใช่ไหมเนี่ย x เท่ากับ
ครับ
ax กำลังสองบวก a ay กำลังสองนะครับ ay กำลังสองบวก by บวก c จริงๆไม่ให้คุณเนาะบางทีทำไมครับ เขียนตรงนี้เป็นเป็น y นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้เราเรียกว่ารูปอะไรน้อง รูปทั่วไปเขียนไว้นะครับ รูปทั่วไป ซึ่งถ้ากราฟฝั่งซ้ายน้อง ถ้า x กำลังสองครับ มันจะเกิดเป็นรูปอะไรครับแองกัสปื้ม จะเกิดเป็นหงายกับคว่ำทันหรือไม่ทัน ทันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ชำนาญอยู่แล้วเนาะมอต้นนะครับ เราเน้นกันที่รูปนี้เลยนะครับ ส่วนแบบที่สองน้อง มันจะเป็นรูปพาราโบลาแบบตะแคงซ้ายกับตะแคงตะแคงขวาครับ ซ้ายแบบนี้ อันนี้ก็ตะแคงขวาชึบซึ่งตรงนี้ครับ จากรูปทั่วไปแบบที่สองคืออะไรแองกัสปื้ม คือรูปมาตรฐานเขียนต่อไปนะครับน้อง รูปมาตรฐานชึบรูปมาตรฐานของ y กำลังหนึ่ง x กำลังสองครับ จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ก็คือ เป็น ax ลบ h ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ พี่ต้องเขียน y ก่อนนะครับ y เท่ากับ ax ลบ h ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวก k ครับชึบอันนี้คือรูปมาตรฐานทันนะน้อง ต่อไปครับ รูปมาตรฐานเหมือนกัน แต่ว่าเป็นของพาราโบลาตะแคงซ้ายและตะแคงขวา น้องดูนะ ตรงนี้มันแค่สลับที่ระหว่าง x กับ y ครับ ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น y มันจะมีหน้าตาจะประมาณนี้ครับ ก็คือเป็น x เท่ากับ a คูณอยู่กับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองบวก h ครับ ทีนี้แองกัสกับปื้มสังเกตนะว่า ตรงเนี้ยในวงเล็บมันจะเป็น y ลบ k เนาะ คือมันจะเปลี่ยนไปตามอะไรครับน้อง ถ้าตรงนี้เป็น x ลบ h ตรงนี้ก็ขั้วตรงข้ามน้อง ก็จะเป็น y กับ k ตัวนี้ก็จะเป็น x กับ h ทันนะครับ แต่ทีเนี้ยพี่จะพาแองกัสกับปื้มเปรียบเทียบด้วยนะครับ จริงๆอ่ะพาราโบลาเราเรียนยันมปลายเลยใช่ไหม ซึ่งสมการมปลายครับของเรื่องพาราโบลา ถ้าเรารู้ตอนนี้ไปเลยก็ดีนะอ่ะพี่สรุปให้เลยนะ ตรงนี้คือรูปมต้นครับสองรูปรูปทั่วไปกับรูปมาตรฐาน ต่อไปน้องถ้าเจอในมปลายครับ มันจะเป็นยังไงพี่ ตรงนี้พี่พาจัดรูปแองกัสปื้ม ตรงนี้ถ้าพี่ย้าย k ครับไปลบ y มันจะกลายเป็นอะไรน้อง มันจะกลายเป็น y ลบ k มีค่าเท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองทันไหมครับ ทันนะ แล้วทีนี้แองกัสครับปื้มครับ พี่ย้าย a ตรงนี้ย้ายลงไปหาร ฝั่งซ้ายมันจะกลายเป็นอะไรไอ้น้องแองกัส ฝั่งซ้ายตรงนี้ มันจะกลายเป็นคูณหนึ่งส่วน a ใช่ไหมครับ ทันไหม ตอนแรกเป็น a ด้านหน้าอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขียนอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ชึบอ่ะย้าย a มานะครับ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน a คูณ y ลบ k มีค่าเท่ากับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งตรงนี้นะครับหนึ่งส่วน a ตรงเนี้ยถ้าเราไปเรียนตอนมปลายแล้วหนึ่งส่วน a เขาจะนิยามว่าเป็น สี่ ซี ครับน้องเขียนไว้นะ ตรงนี้ สี่ ซี มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน a แสดงว่าจริงๆแล้วครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนตรงเนี้ยจัดรูปสมการให้เป็นมปลายนะครับ มันจะมีหน้าตาเป็น สี่ ซี คูณอยู่กับ y ลบ k เท่ากับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองโอเคนะ อันนี้คือมปลายอันน้องเขียนไว้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้มปลาย แต่สองอันบนตรงนี้นะ อันนี้คือมต้นชิปนี่รูปมาตรฐาน อันนี้มต้นนะครับมต้น อันนี้มมต้น ทันพี่ไม่ปลื้มแองกัสทันไหมครับ ตรงนี้ ทันนะเด็กๆ
ทันครับ
เดี๋ยว C พี่บอกนะครับว่ามันคืออะไร โอเคไหมตอนเราอธิบายในรูปนะครับ ต่อไปนะครับ เด็กๆ มาดูบ้างที่เป็นตรงนี้ครับ คือพาราโบลาตะแคงซ้ายกับตะแคงขวา เหมือนกันครับเด็กๆทำไม่ยากตรงนี้น้องก็จัดรูปครับ ย้าย h มาลบ x แล้วก็ย้าย a ตรงนี้ครับไปหาร หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือจะกลายเป็น x ลบ h มีค่าเท่ากับ a คูณ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองค่อยๆนะ แล้วตรงนี้ย้าย a ลงไปหาร x มันจะกลายเป็นหนึ่งส่วน a คูณอยู่กับ x ลบ h มีค่าเท่ากับ a ใช่ a หายไปแล้วนะ มีค่าเท่ากับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองครับชึบอ่ะแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับแองกัสเวิร์มก็คือว่าตรงนี้หนึ่งส่วน a ตรงนี้ก็จะนิยามว่าเป็น สี่ ซี ครับ ดังนั้นครับตรงนี้สมการของมปลายนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นไงน้องแองกัส จะเป็นแบบนี้ครับปื้ม ก็คือจะกลายเป็น สี่ ซี คูณ x ลบ h มีค่าเท่ากับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังกำลังสองทันนะครับ เด็กๆ ทีเนี้ยพอเราเข้าใจแล้วครับว่าสมการมต้นกับมปลายหน้าตาเป็นยังไง นะครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาดูเรื่องรายละเอียดของกราฟ แน่นอนครับของมอต้นเราต้องตอบรายละเอียดของกราฟให้ได้สี่อย่างนะครับเด็กๆโน้ตไว้ครับ อันแรกครับ ตอบให้ได้ครับว่าหงายหรือคว่ำหงายคว่ำตรงนี้ในเคสที่ x กำลังสอง y กำลังหนึ่งถูกไหมครับ แต่ถ้าเพิ่มเคสที่สองครับก็คืออะไร x กำลังหนึ่ง y กำลังสองน้องต้องตอบให้ได้ด้วยนะว่ามันเป็นตะแคงซ้ายหรือขวา เขียนไว้นะครับ ตะแคง ตะแคงซ้าย หรือขวา อันนี้คือ อันสำคัญอันแรกที่ต้องตอบไม่ได้ เป็น detail อันแรกที่ต้องตอบไม่ได้ ทันนะครับ อันที่สองต่อไปครับแองกัสคืออะไรน้อง จุดยอดครับ จุดยอด คือจุดอะไรน้องปื้ม H K ปื้มทันพี่ไหม
ทันครับ
ทันอยู่นะเด็กๆไม่เร็วไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เรียนมาแล้วใช่หรือไม่ใช่ ใช่นี่ทบทวนนะ อันแรกครับหงายคว่ำตะแคงซ้ายตะแคงขวา อันที่สองจุดยอด อันที่สามคืออะไรครับ แกนสมมาตรครับแกนสมมาตร สมมาตร แล้วสุดท้ายน้องอันที่สี่ครับ point สี่ก็คืออะไรครับ จุดตัดแกน x หรือจุดตัดแกน y ครับมาเขียนไว้จุดตัดแกน x หรือนะครับ หรือ y อ่ะมีสี่อย่างเท่านี้นะครับ ที่ต้องทำให้ได้ <coughs> ซึ่งตรงนี้ครับน้อง ถ้าเป็นพาราโบลาแบบตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาใช่ไหมเราดูที่ค่าอะไรครับ ดูที่ค่า a แองกัสกระเพิ่มจำได้ไหม ถ้า a มีค่าเป็นบวก ไม่ใช่หงายกับคว่ำมาพูดผิด ถ้า a มีค่าเป็นบวก เป็นรูปหงายหรือรูปคว่ำแองกัส a เป็นบวก
ง่ายครับ
หงายนะครับ ตรงนี้ a บวกอ่ะแต่ถ้า a ติดลบครับ จะเป็นรูปอะไรปื้ม คว่ำทันไหมก็คือตรงข้ามกัน
คว่ำครับ
เก่งมากครับ ทีนี้ต่อไปน้อง อันนี้พี่เคยพูดไปแล้วแต่ว่านานมากนะครับ ตรงเนี้ยถ้าตะแคงขวา a มีค่าเป็นบวกหรือลบครับแองกัส
บวกครับ
ตะแคงขวา ตะแคงขวานะ ตรงนี้ a ตรงนี้ a ไม่ใช่ b นะนี่ อันนี้ a นะครับ ถ้าตะแคงขวาน้อง a จะมีค่าเป็นบวกครับ ถ้าตะแคงซ้าย a จะมีค่าติดลบ เด็กๆ ตรงนี้นะ ตะแคงซ้าย ตะแคงขวา ตะแคงขวาเป็นบวกนะครับ วิธีการจำจำยังไงเด็กๆดูอย่างนี้ ก็คือว่าตรงเนี้ย ถ้า a มีค่าเป็นบวกใช่ไหมครับ พี่ให้จำเลยนะก็คือว่า อ่ะ พี่ถามหน่อยแองกัสกระเพิ่ม แนวโน้มของค่า x อะครับ ถ้าไปทางขวามันยิ่งมีค่ามากใช่ไหมน้องนึกภาพตามนะ ยิ่งไปทางขวา x ยิ่งมีค่ามาก แต่ถ้ายิ่งไปทางซ้ายเป็นไงครับ x ยิ่งมีค่าน้อย แล้วน้องวิเคราะห์ภาพตามพี่ ตรงเนี้ยถ้าเป็นพาราโบลาตะแคงซ้าย x จะมีแนวโน้มลดลงนะครับ ถูกไหม แต่ถ้าพาราโบลาตะแคงขวาแองกัสเป็นไง x อะค่า x เป็นไงครับ แนวโน้มของมัน จะเพิ่มขึ้น แองกัสทันไหม ทันไหมครับน้อง
ทันครับ
น้องปื้มทันนะ โอเค ทีเนี้ย
ทันครับ
พอเราได้แนวโน้มของค่า x แล้ว น้องมาดูที่สมการครับ ตรงนี้ สมการกำลังสองตรงนี้ยังไงก็ตามมันจะเป็นบวกตลอดบวกเสมอ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีค่าเท่ากับค่า x ใช่ไหมน้องเนี้ยนะ ตรงนี้เท่ากับค่า x บวกคูณกับค่าอะไร แล้ว x จะมีค่าเพิ่มขึ้นครับ ก็ต้องคูณกับค่าบวกใช่ไหม แสดงว่าถ้า a เป็นบวกนะครับ แล้วก็ยิ่งคูณกับกำลังสองบวก h ตรงนี้จริงๆ h ตรงเนี้ยความสำคัญไม่เยอะ เพราะว่าความสำคัญมันจะไปอยู่ที่กำลังสองกับตัวคูณ ถูกไหมค่าบวกนะครับ h ตรงนี้ไม่ต้องพิจารณาก็ได้ เราดูแค่นี้พอ ตรงเนี้ยถ้าค่า a เป็นบวกนะครับ แนวโน้มของค่า x มันจะเพิ่มขึ้น เห็นไหมมันก็จะไปทางขวาครับ กราฟก็จะไปทางขวา ก็เลยเป็นที่มาไงน้องว่า a เป็นบวก x ก็จะเพิ่มขึ้น เรากราฟตะแคงขวา แต่ถ้า a ติดลบทำไมครับน้อง a ติดลบก็คือตรงนี้เป็นลบ ส่วนกำลังสองมีค่าเป็นบวกเสมอใช่ไหมลบคูณบวกก็ติดลบ แสดงว่าค่า x ของพี่ตรงนี้ก็จะติดลบไปด้วย หรือพูดง่ายๆว่ามันจะมีแนวโน้มลดลงไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ประมาณนี้นะเด็กๆ อันนี้คือการวิเคราะห์ค่า x นะครับนะตะแคงขวาหรือจริงๆบางคนจำไปเลยก็ได้นะครับว่าตะแคงขวา a เป็นบวกตะแคงซ้าย a เป็นลบ แต่สำหรับพี่นะเด็กๆวิเคราะห์ให้ได้ ถ้าวิเคราะห์ได้เป็นไงครับ ไม่ต้องจำแองกัสผ่านไหมปื้ม ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
โอเคนะครับใส่ผมหนึ่งทีได้เลยไม่ได้
ผ่านครับ
จบ แล้วเด็กๆดูต่อไปครับ คือรูปทั่วไปของตะแคงซ้ายกับตะแคงขวาตรงนี้นะครับมาที่รูปมาตรฐานครับตัวทีตรงเนี้ยเด็กๆการวิเคราะห์เหมือนกันนะ พี่ขอวิเคราะห์ให้ฟังรอบสุดท้ายแล้วกันเนาะตรงเนี้ยถ้า a มีค่าเป็นบวกใช่ไหมทำไมกราฟขึ้นพี่ กราฟขึ้นตรงเนี้ยมันคือแนวโน้มของค่า y ที่มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับในภาพเนาะยิ่งสูงกราฟยิ่งพุ่งขึ้น แสดงว่า y ยิ่งมีค่ามาก อันนี้เทรนด์ของ y นะครับ คือ y เพิ่ม ถ้ากราฟหงายนะ คือ y เพิ่ม แต่ถ้ากราฟคว่ำครับน้องเป็นไง มันคว่ำลงมาแสดงว่า y เทรนด์เป็นไงแองกัส เพิ่มหรือลดครับ เนี่ยเนี่ยถ้าถ้ากราฟคว่ำ y เป็นไงแองกัส
ลด
ลดลงเรื่อยๆนะ ตรงเนี้ย y จะลด โอเค ซึ่งตรงเนี้ยหลักการการวิเคราะห์เหมือนกันน้องปื้มก็คือว่า นี่ค่า y มีค่าเท่ากับกำลังสองที่เป็นบวกตลอด บวก คูณกับอะไร ถ้าบวกคูณบวก ค่า y ยิ่งมีค่าเพิ่มขึ้น แสดงว่า a เป็นบวกตรงนี้ทำให้ y เพิ่ม ก็จะเป็นกราฟหงาย ส่วนถ้า a ติดลบ คูณกับกำลังสองที่มีค่ามากทำไมครับ ยิ่ง x มีค่าเพิ่มขึ้นตรงไหนทำไม y ก็จะมีค่าลดลง นะครับ ก็จะเป็นกราฟคว่ำแบบนี้ เนี่ยอันนี้ก็คือวิวิธีการวิเคราะห์นะครับ หรือว่าถ้าใครจำได้ก็จำไปเลยนะครับว่า a เป็นบวกกราฟหงาย a ติดลบกราฟคว่ำ a เป็นบวกถ้าเป็นตะแคงซ้ายตะแคงขวานะ a เป็นบวกตะแคงขวา a ติดลบตะแคงซ้าย แต่ถ้าวิเคราะห์ได้ทำไม เยี่ยมยอดครับ น้องพี่ต้องวิเคราะห์ให้ได้ทั้งสองคน ทั้งแองกัสแล้วก็ปื้ม ทันไหมปื้มแองกัสทันไหมครับ ได้นะ
ทันครับ
โอเคครับ มา ทีนี้พี่จะเขียนนะครับ พี่จะเขียนนะ แล้วพี่จะถามว่า ตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวา แล้วก็หงายหรือคว่ำนะครับอ่ะสมมติพี่เขียนอย่างนี้แล้วกัน x เท่ากับลบ สี่ y กำลังสองบวก แปด y บวกเจ็ดอย่างเงี้ย กราฟตรงเนี้ยปื้ม ตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาครับ ตรงนี้ค่า a เป็นบวกหรือเป็นลบปื้ม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ลบครับ
ลบเก่งมาก คือสัมประสิทธิ์หน้า y กำลังสอง ถ้า a ติดลบแสดงว่ากราฟเป็นไงปื้ม ตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก a ติดลบ ต้องเป็นกราฟตะแคงซ้ายไหม
อ่าขวาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายไหมปื้มนึกภาพตาม ตรงนี้ถ้า a ติดลบ แสดงว่าค่า x เป็นไงครับ แนวโน้มลดลง แนวโน้มลดลงก็คือต้องตะแคงซ้ายนะครับ เพราะการที่ a มีค่าไปทางซ้ายตรงเนี้ยเอ้ย x กราฟมีค่าไปทางซ้ายเนี้ยก็หมายถึงว่าค่า x ลดลง โอเคไหมปื้ม ทันไหมครับ นี่
ครับ
แองกัสทันไหม
ทันครับ
ทันนะครับ เด็กๆต้องเชื่อมโยงให้ได้นะครับ ระหว่างสมการกับกราฟตรงเนี้ยนะครับ เอาเอาตรงๆนะครับ ก็คือว่า ส่วนใหญ่นะครับ เด็กก็จะแบบเชื่อมโยงไม่ค่อยได้ระหว่างสมการกับกราฟ แต่ถ้าเชื่อมโยงได้เด็กๆ คือมันแบบมีความสำคัญมากเลยนะตรงเนี้ยนะครับ ก็คือมองสมการเป็นกราฟได้ แล้วน้องจะเห็นความสัมพันธ์ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะ ต่อนะครับ ตรงนี้ไอ้การสมมติตรงนี้ x นะครับ เท่ากับ แปด y กำลังสองบวก เจ็ด y อันนี้ตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาครับ
ขวาครับ
ขวาเก่งมาก เพราะว่าตรงเนี้ยค่า x ค่า a มีค่าเป็นบวก แนวโน้มนะครับ หรือว่าแนวโน้มของค่า x ตรงนี้จะมีค่าเพิ่มขึ้น กราฟตะแคงขวา เพราะว่าไปทางขวา x มีค่าเพิ่ม โอเค จบนะครับ อันนี้คือเรื่องของพาราโบลาแบบตะแคงซ้ายกับตะแคงขวา แล้วก็หงายคว่ำที่เป็นสมการเนาะ มีประมาณนี้ ทีนี้ครับรูปตรงเนี้ยตะแคงซ้ายตะแคงขวาตรงเนี้ยเราวิเคราะห์กันไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาจัดรูปนิดหนึ่งครับ ก็คือเป็นเรื่องของสมการตะแคงซ้ายตะแคงขวา ตรงนี้หงายกับคว่ำเนี่ยเราวิเคราะห์ไปเยอะละวันนี้มาดูตะแคงซ้ายกับตะแคงขวาบ้างนะครับอ่ะ เด็กๆเงยหน้าดูตามพี่นะ ตรงนี้สมการนะครับ น้องเอกัสปื้มเด็กๆเงยหน้ามาดูตรงนี้ครับ ตัวอย่างที่หนึ่งสมมติพี่มีสมการตรงนี้ครับ y กำลังสองลบ สี่ วาย ลบ แปด เอ็กซ์ บวก ยี่สิบแปด มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นพาราโบลาแบบตั้งหรือนอนปื้ม ตั้งหรือนอนครับปื้ม ตรงนี้นะหงายกับคว่ำพี่เรียกว่าตั้งนะครับ เพราะว่ามันทำไม มันหงายกับคว่ำลงอะแต่ถ้าตะแคงซ้ายตะแคงขวาพี่เรียกว่านอนนะพาราโบลามันนอนนะครับ ตรงนี้พี่ถามปื้มหน่อย สมการตรงเนี้ย y ยกกำลังสองเป็นพาราโบลาตั้งหรือนอนปื้ม
อ๋อตั้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมการพาราโบลาตั้งมันอะไร x กำลังสองปื้มใจเย็นทันไหมแต่ตรงเนี้ยข้อเนี้ย y กำลังสองน้องปื้มแสดงว่าต้องเป็นนอน ทันไหมครับโอเคไหม
ครับ
โอเคนะอ่ะค่อยๆนะค่อยๆนะเด็กๆไม่เป็นไรนะครับ ตอบผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ขอแค่ให้ได้ตอบแล้วก็ให้เราดึงความรู้มาใช้เรื่อยๆเด็กๆรู้ไหมมันมีงานวิจัยนะครับ บอกว่ายิ่งพลังงานที่เราใส่เข้าไปในการเรียนรู้เยอะเท่าไหร่ การที่เราจะจำได้หรือว่ารีคอลข้อมูลชุดนั้นน่ะมันก็ยิ่งทำได้ดีมากขึ้นเท่านั้น พูดง่ายๆครับ ยิ่งว่าแบบว่าเรายิ่งมีการตอบโต้กับพี่มากเท่าไหร่แบบว่าตอบพี่ตลอดอะไรเงี้ยพยายามนึกพยายามคิดนะครับ แล้วตอนที่แบบ ตอนที่เราไปสอบจริงเลยพวกเนี้ย จริง ๆ กระบวนการการคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการดึงข้อมูลออกมาจากสมองเรา เพื่อเอามาตอบในข้อเพื่อเอามาตอบในข้อสอบ เหมือนกันน้องถ้าน้องตอบพี่บ่อยๆใช่ไหมสมองก็จะฝึกฝึกฝึกในการดึงข้อมูลชุดนี้ออกมา แสดงว่าตอนที่ไปสอบเป็นไงครับ ตอนดึงข้อมูลพวกนี้มันก็เร็วมากขึ้น ดังนั้นนะ ตอนนี้พี่ถามปื้มแองกัสพยายามตอบด้วย ถึงจะตอบในใจก็เถอะนะครับปื้มเหมือนกันถ้าเวลาพี่ถามแองกัสก็ตอบไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับ ต้องแบบว่ามี interaction ระหว่างผู้สอนและผู้เรียนนะ หรือจริงๆไปทำโจทย์นะครับทำโจทย์ก็เหมือนกันนะแองกัสปื้มก็คือ เวลาทำโจทย์สมองก็ฝึกดึงข้อมูลออกมาใช่ไหมครับ จากแบบจริง ๆ จริง ๆ มันก็ดีกว่ากว่าการอ่านปกติใช่ไหมครับ เวลาเราอ่านเราเป็นไง ใช้พลังงานไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแบบว่าก็แค่อ่านแล้วก็จำๆนะครับ แต่ถ้าฝึกทำโจทย์ทำอะไรพวกเนี้ย สมองมันฝึกอีกแบบไง เป็นการดึงข้อมูลแทน ดังนั้นก็เลยเป็นสาเหตุครับว่าทำไมวิชาคณิตศาสตร์ต้องทำโจทย์ หรือจริงๆมันทุกวิชาแหละครับว่าอยากเก่งก็ต้องทำโจทย์นะครับ อ่ะโอเคเด็กๆพร่ำเยอะแล้วนะครับ เรามาดูต่อนะอ่ะแองกัสกับปื้มครับ ตรงนี้จัดรูปช่วยพี่หน่อยได้หรือไม่ได้ ได้ ตรงนี้ครับที่สมการ y พี่จัดก่อนนะ ตรงนี้ครับใส่กรงก่อนใช่ไหม y กำลังสองลบสี่ y มีค่าเท่ากับเด็กๆย้ายทุกอย่างไปฝั่งขวานะครับ มันจะกลายเป็น จริงๆ พี่ย้ายไปแค่ลบ แปด x นะ ยี่สิบแปด เอาไว้ตรงนี้แล้วกันน้อง x แองกัส ลบ แปด x ย้ายมาฝั่งขวาครับจะเป็นนี้ จะเป็น แปด x ทันนะครับ แล้วตรงนี้ปื้ม ลบ สี่ y ครับ มองเป็นสองหน้าหลัง สอง หน้าคือใครครับ หน้าคือหน้าคือ y เนาะ ใช่ไหม แสดงว่าหลังต้องเป็นเลขสอง ตรงนี้มีเครื่องหมายลบด้านหน้านะ แสดงว่าตรงนี้ครับน้องปื้ม ตัวที่มันขาดมันคือขาดสองยกกำลังสองใช่ไหมเพราะวงเล็บตรงเนี้ย เราต้องการให้จัดอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ แสดงว่าที่วงเล็บตรงนี้นะพี่ต้องบวกสองยกกำลังสองเข้ามา ปื้มทันไหมครับ ทันไหมปื้ม
ทันครับ
ทันนะ แต่บวกฝั่งซ้ายไม่พอปื้มต้องบวกฝั่งไหนด้วย ฝั่งขวาเพื่อให้สมการ balance น้องนะครับ สองกำลังสองชิบโอเคนะครับ แล้วตรงนี้น้องก็ยกเป็นสมการกำลังสองสมบูรณ์ครับ มันจะกลายเป็น y ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วตรงนี้ครับก็เป็นสี่ใช่ไหมสี่ย้ายมาลบยี่สิบแปดนะครับ จะกลายเป็นบวกยี่สิบสี่มีค่าเท่ากับ แปด x ตรงนี้น้องพี่เอาแปดหารตลอดได้ไหมครับ ได้เนาะแปดหารตลอดนะครับ แล้วก็จับ x มาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น x เท่ากับหนึ่งส่วนแปดคูณ y ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกยี่สิบสี่หารแปดจะเหลือบวกสามครับ ตรงนี้ทันพี่ไหมแองกัสปื้มทันพี่ไหมครับ
ทันครับ
ทันนะแองกัสทันไหม
ทันครับ
ทันนะ แล้วทีนี้น้องเทียบสัมประสิทธิ์ในตรงนี้ อันนี้รูปทั่วไปไม่ใช่รูปมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมชึบเหมือนกันครับเด็กๆจุดยอดอ่ะอย่างแรกต้องตอบให้ได้ก่อน มันคือพาราโบลาตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวา ข้อนี้ a มีค่าเป็นบวกหรือลบปื้ม a มีค่าเป็นเท่าไหร่
บวกครับ
เท่าไหร่นะ บวกใช่ไหมเด็ก
ครับ
a คือสัมประสิทธิ์หน้า ตัวที่อยู่ตัวที่เป็นกำลังสองนะครับ แสดงว่าข้อนี้ a เป็นหนึ่งส่วนแปดก็คือเป็นบวก ถ้า a เป็นบวก แสดงว่าเป็นกราฟตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาแองกัส
ตะแคงขวาครับ
เก่งมากครับตะแคงขวานี่เพราะแนวโน้ม x มีค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็วาดลงไปในกราฟเลยครับ อันแรกตอบได้แล้วครับ มันตะแคงขวา อันที่สองปื้ม จุดยอดน้อง จุดยอดอยู่ที่จุด เอช เค ใช่ไหมครับชึบบางคนมองไม่ออกนะครับ ยังไม่ค่อยคุ้น พี่เขียนสมการนี้เทียบครับตรงนี้ สมการออกมานะจะเป็นอย่างนี้ x เท่ากับหนึ่งส่วนแปด y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองบวก h เอาปื้มบอกพี่หน่อยตรงนี้ เอช เค มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ จุด เอช เค
อ่าสามกับสองครับ
เป็นสามกับสองเก่งมากครับสามกับสองต่อไปครับ แกนสมมาตรน้อง มีค่าเป็นเท่าไหร่แองกัส
เท่ากับสามครับ
อะไรเท่ากับสามครับ x เหรอ
อ๋อเออใช่ใช่ครับต้อง y ครับ
ต้อง y นะครับ ตรงนี้ y เท่ากับเท่าไหร่แองกัสสองหรือสามเอาดีๆสองนะครับ
สองครับสอง
y เท่ากับสอง นะ เพราะว่าตรงนี้เด็กๆ ถ้าเป็นกราฟตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับ เราต้องเอาค่า y มาตอบ เพราะตรงนี้น้องดูครับชึบ เนี่ย จุดยอดตรงนี้ใช่ไหม สาม สอง ตรงนี้ค่า y มันจะเป็นสองตลอดเลยนะครับ ส่วนค่า x ตรงนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆ ตรงนี้ให้น้องนึกนะครับ นึกว่าแบบมีแกน x กับแกน y ตรงนี้โผล่มาด้วย ค่า y มันจะคงที่เท่าเดิมเลยคือเท่ากับสอง ต่อไปครับก็คือจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y เนาะจริงๆก็ เดี๋ยว ข้อนี้หาไหม อ่ะสมมติข้อนี้พี่ถามหาจุดตัดแกน y แล้วกันเนาะครับ จุดตัด แกน y นะครับ จุดตัดแกน y ก็คืออะไรครับแทน x เท่ากับศูนย์เนาะ ชึบ มันก็จะกลายเป็นนะครับตรงนี้ แทน x ตรงนี้เป็นศูนย์ไป ตรงนี้นะครับจะได้เป็น ศูนย์เท่ากับ หนึ่งส่วนแปดคูณ y ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกสาม แล้วด้วยนี้กระจายนิดนึงแองกัสครับปื้มครับ จริงๆถ้าพี่มองแบบนี้ได้ไหม <coughs> เด็กๆมองแบบนี้ได้ไหมพี่ขอซูมนิดนึงนะ ตรงนี้หนึ่งส่วนแปดใช่ไหม พี่ขอมองเป็น หนึ่งส่วนสองรูทสอง คูณ y ลบสองนะครับ แล้วตรงนี้ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับรูทสามทั้งหมดยกกำลังสองได้ไหม ได้เนาะ ตรงนี้พื้นที่มันจะไม่พอนะครับพี่เอาไปคิดหน้าต่อไปนะนี่ ชึบ copy นะครับมาหน้านี้ เด็ก พอเป็นหน้านี้ครับ ไม่ได้ดีกว่าตรงนี้เป็นบวกนะครับ ตอนแรกพี่กล่าวว่าจะใช้ผลต่างกำลังสองนะแต่ว่า ไม่ได้นะครับอ่าไม่เป็นไร ต้องกระจายปื้มแองกัส ตัวนี้กระจายกำลังสองออกก่อนน้อง กระจายกำลังสองเข้าไปนะครับมันจะกลายเป็นฝั่งซ้ายนะครับเป็นศูนย์ปื้ม ฝั่งขวาตัวนี้จะกลายเป็นหนึ่งส่วนแปดนะครับ ยกกำลังสองนี้จะกลายเป็น y กำลังสองลบ สี่ y บวก สี่ แล้วก็บวกด้วยสาม ตรงนี้พี่เอาแปดคูณตลอดน้องปื้ม แปดคูณตลอดฝั่งซ้ายจะเหลือศูนย์ครับ ฝั่งขวาแปดคูณหนึ่งส่วนแปดจะกลายเป็น y กำลังสองลบ y บวกสี่ เพราะแปดคูณหนึ่งส่วนแปดเป็นหนึ่งไง ตัวนี้ก็เท่าเดิมนะครับแล้วอย่าลืมนะแปดตรงนี้คูณสามเป็น ยี่สิบสี่ครับอันนี้บวกยี่สิบสี่ แล้วตรงนี้เพิ่มยี่สิบสี่บวก สี่นะครับจะกลายเป็นยี่สิบ ยี่สิบแปดแสดงว่าตรงนี้ครับสมการสุดท้ายมันจะกลายเป็น y กำลังสองลบ สี่ y บวกยี่สิบแปด ทันไหมปื้มแองกัสทันไหมครับ
ครับ ทันครับ
ทันนะแล้วตรงนี้น้องแยกสองเล็บได้ไหมน้องปื้มแองกัส พี่ว่าไม่ได้ไหมเด็กๆลองเช็คนะครับลองนึกตามพี่ตรงเนี้ย b กำลังสองลบสี่ ac มันจะมีค่าน้อยกว่าศูนย์ไหม b กำลังสองข้อนี้ครับมันจะกลายเป็นลบสี่กำลังสองจะกลายเป็นสิบหกปื้ม ลบสี่ a ข้อนี้เป็นหนึ่งครับ c เป็นยี่สิบแปด แสดงว่าเป็นไงครับปื้ม ข้อนี้ ใต้รูทติดลบชัวร์ๆใช่ไหมปื้มเพราะว่าตรงเนี้ยยี่สิบสี่คูณไอ้สี่คูณยี่สิบแปดนะครับมันจะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบสองป่ะหนึ่งหนึ่งสอง สิบหกลบหนึ่งหนึ่งสองมีค่าน้อยกว่าศูนย์ แสดงว่าข้อนี้ discriminant มีค่าน้อยกว่าศูนย์ หรือว่าใต้รูทอะน้องติดลบ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าข้อนี้ไม่มีจุดตัดแกน y ปื้มทันพี่ไหม ทันไหมปื้ม
ทันครับ
ทันนะแองกัสทันไหมครับ จำได้ไหมเรื่อง discriminant แองกัส
ทันครับ
โอเคนะครับ ไม่ศูนย์ ดังนั้นครับไม่มีจุดตัดแกน y โอเค นะครับ ทีเนี้ยพี่ว่าต้องมีคนสงสัยนะครับว่า พี่ตอนแรกพี่บอกไม่ใช่หรอว่าพาราโบลาตรงเนี้ยเราจะสนใจเฉพาะจุดตัดแกน x ทำไมตอนนี้พี่หาจุดตัดแกน y เฉยเลยเด็กๆดูงี้ตัวนี้จดเสร็จแล้วเนาะ เด็กๆมาดู ถ้าเป็นพาราโบลาแบบปกติครับ ก็คือเป็นรูปหงายกับรูปคว่ำแบบนี้น้องดูนะ หงายกับคว่ำ เราจะหาจุดตัดแกน x เพราะว่าอะไรครับ จุดตัดแกน x มันหายากน้องดูคือโจทย์มันถามตรงเนี้ยถ้าหาจุดตัดแกน x ใช่ไหมน้องต้องแทน y เท่ากับศูนย์ แล้วตรงนี้มันจะกลายเป็น x กำลังสองครับ x กำลังสองน้องก็จะใช้วิธีการแก้สมการกำลังสองก็คือไม่แยกสองวงเล็บก็ใช้สูตร ก็จะได้ค่า x ออกมาสองค่า ทันไหมแต่ถามว่าหาจุดตัดแกน y ได้ไหมพี่หาได้น้องก็แค่แทนค่า x เป็นเท่าไหร่น้อง แทนค่า x เป็น h ตรงเนี้ย ไม่ใช่แทนค่า x เป็นศูนย์ครับตรงเนี้ย ก็จะได้จุดตัดแกน y มา เนาะซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสมการกำลังหนึ่งอะจุดตัดแกน y ก็จะหาง่าย นะครับแต่ถ้าเป็นเด็กๆแต่ถ้าเป็นพาราโบลาแบบตะแคงซ้ายกับตะแคงขวา โจทย์มักจะถาม จุดตัดแกน y ครับ เพราะว่าเวลาที่เราหาจุดตัดแกน y ใช่ไหมคือการแทน x เท่ากับศูนย์ แล้วตรงเนี้ยฝั่งขวามันจะกลายเป็นสมการกำลังสองเนาะเหมือนเมื่อกี้ครับที่ y ยกกำลังสอง โอเคนะครับโอเคนะ ตรงนี้แยกออกนะครับปื้มแยกออกในกัสพี่แยกให้เลยครับตรงนี้ว่า ถ้าเป็นเรื่องของ กราฟหงายกับกราฟคว่ำของพาราโบลาก็คือ x กำลังสอง y กำลังหนึ่งโจทย์มักจะถามจุดตัดแกน x ชอบถามนะครับ จุดตัด แกน x x แต่ถ้าเป็นกราฟตะแคงซ้ายกับตะแคงขวาโจทย์มักจะถาม จุดตัดแกน y ครับ ซึ่งวิธีการวิเคราะห์ก็เหมือนกันก็คืออะไร วิเคราะห์จากค่า discriminant ครับ โอเคนะ ก็คือมาจากสมการกำลังสอง ไอ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี อ่ะ มีค่ามากกว่าศูนย์เท่ากับศูนย์หรือว่าน้อยกว่าศูนย์โอเคนะครับ ตรงนี้จริงๆอ่ะแองกัสเพิ่มถ้าโจทย์มันจะถามจุดตัดแกน y ที่นี่ก็ได้ ไม่เป็นไรเราก็หาได้ใช่ไหมหาง่ายด้วยก็คือ แทน x เท่ากับศูนย์แล้วก็หาค่า y หรือโจทย์มันจะถามหาจุดตัดแกน x ตรงนี้เพิ่ม หาได้ไหมถามหาจุดตัดแกน x ที่ตะแคงซ้ายตะแคงขวา ก็หาได้ครับ ก็แค่แทน y เท่ากับศูนย์ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ โอเคไหมครับ แต่ว่าตรงนี้จะพูดถึงแค่จุดที่โจทย์มันชอบเน้น แล้วก็ชอบออกก็คือหงายคว่ำหาจุดตัดแกน x ตะแคงซ้ายตะแคงขวาชอบหาจุดตัดแกน y ครับน้อง โอเค ทันไหมครับปื้มแองกัสทันไหมทันไหม
ทันครับ ทันครับ
ทันนะครับโอเคครับเยี่ยมมาก จบนะครับ อันนี้คือเรื่องของพาราโบลาโลกพาราโบลาทั้งหมดนะครับ ก็คือตรงนี้พี่สอนเรื่องม.ปลายด้วยเนาะนี่ครับตรงนี้